กราบสวัสดีทุกคนเอ้ยกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ ก็ไม่ได้หายไปนานหรอก แต่ไม่ได้หายไปนานเพราะว่า ตายเราจะมา เล่น บัดดี้บ้างคุณอยากจะดีไม่เคยเล่นอะ มันอาจจะแบบ นั่นแหละ เวลาเข้าทีละมันชอบขนลุกทีดีคือแบบ สัส เฮ้ยเห็นหน้าโทษทีนะ ขนลุกเว้ยทำไมมันขนลุก คนเธอสาธุอุ้ยเห็นหน้าอุ้ยโทษทีนะไม่เอาเราจะไม่เห็นหน้า มันชอบเห็นหน้าแหละโอ้ยหน่อย
ใส่นมน้องอยู่นั่นมีเปล่า
เออเอาไปแล้วอยู่มันอยู่บนนั้นอะ โอเค เราจะเปิดเลยจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น
แม่ไปกินจ้าอยู่กับย่าย่า อยู่กับย่า
เออ
เขาจะกินเมื่อไหร่อะเมาขนาดนั้น
อืม
บอกว่าไงอะ อืม ไหนทำเมาเลยนะ
มันเล่นจะไป ไม่รู้
ได้กี่คะแนนครับเธอ
ไม่รู้เขาไม่ได้บอก
หือ
ไม่ได้บอก
โอ้ยตายแล้วพื้นไม่ได้ถูเลย
แม่ปิดประตูได้ไหมโอ๊ยเจ็บ แม่ปิดตูตูแม่ปิดตูตูหนูเอิ่ม ปิดตูตู
นี่กระเป๋าแม่ล่ะ
นี่เหรอ
สีเขียวอ่ะอ๋ออย่า
ฮ่า
ตรงนี้อ่ะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
เอ้านมหมดแล้วเหรอเมื่อกี้แม่ชงไว้6 ออนนะ
เอาไว้ได้แล้วไว้5 ปีแล้ว
หมดยัง
คือเราใส่
มันมีขวดใหญ่ขวดนึงอ่ะ
หูฟังไร้สายเพราะว่าเสียงยารบกวนไปเลย
เออนั่นแหละเพิ่งชงไปน่ะ
รบกวนอ่ะโอ้ยโอ้ my god ไม่ปิดตูตู <laughs> ต้องการความสงบการเล่นเกม ทักแปลเลยฮะ เอาวี ครบรอบ4 ปีที่เรารอคอยมานานมานานมากมากมากเลย ว่ายลัดพักหุ้ยเนาะ ไม่ทำอะไรทั้งนั้นโอ้ my god เชื่อเนี่ย ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นเพราะว่าทำงานค่ะทุกคน ทำงานนะคะทำงานเข้าใจบอ พอเข้าใจหรอกรู้แล้ว อยู่สภาพแล้วไม่น่ารอด ไม่เอาฮะผมทรงเหมือนเอ๊ะ โอเคบางทีซีซั่นสอง เงี้ยเล้งตุกแย่อุตส่าห์โกหนึ่งเอ้ยโกสอง รับของกันดีกว่านะครับทุกคนจังหวะนี้ อะไรอ่ะ เอ๊ะคนสองเฉย ตลกมาก ลดราคา รับพิเศษ หยุด อุ้ย88% โอ้ my god มันเยอะเลยดูดีมาก ก็บ้าแล้ว มีคนเป็นเพื่อน ใครไม่รู้ รับไปแล้วกัน ชอบเพลงอะเพลงมันดี ว้ายยาย โอ้ย 13,000แล้วครับทุกคนจังหวะนี้ อย่างวะ ไม่เอาอย่างวะมันคืออย่างวะ งงมาก โอเคขอผ่าน ไม่เข้าไปทางนั้น โอ้อยากได้ถ้าเติมนะ ถ้ามีตังเติมนะแต่เติมไม่สนั่นเลย พูดจริง บัตรอะไรวะ แรกเหรอไม่เอาอ่ะ เราจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นเราจะ อะไรอ่ะเป็นชุดเลยเหรอ โอ้โหเติมเพชรแพงเกิน กล่องชุด อันนี้มั้ง ไม่รู้อะ คือตอนนี้ได้ใส่หูฟังไร้สายนะคะ ราคาประมาณ ไม่รู้ อยากได้ท่าตักปักธง มาใส่ได้ปะ ไม่เราจะใส่อันนี้นะคะ turn up นะคะ เพราะว่า ก็มันเข้ากับธีมอ่ะ อันโหลนี่บอไว้ตรงนี้แล้วกันง่ายดี มันน่ากลัวเกินไปหมดไม่ ขอโทษนะ สุขสันต์วันเกิดนี้มันทำอะไรได้ สีคู่แล้วกันนะครับผม อ่ะลืมเปิด เราจะเงียบหลังจากหมดนี้ฮะ 1 2 3เริ่มค่ะ ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องย่อ ยิงหัวแตก นั่นไงกูว่าแล้ว อุ๊ปส์ลืมโทษทีนะแรงไปหน่อย
น่าจะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเนี่ยว่าแต่ หนูอาบน้ำยังคะ
อาบแล้ว
เก่งจังเลยสระผมไม่เห็นสระผมทางนี้เหม็นแล้วนะ รู้ป่ะ
อุ๊ย ได้เล่นอย่างนี้ใช่ไหมทำไมต้องโดนละสอง สอบนะ สัตว์หน้าแม่งอย่างเงี้ย อุ้ยหัวแตก สัตว์หัวแตกมึงหัวแตกหัวแตก โอเคครับ เอ้า เฮ้ยทำไมโดน ผมรู้สึกไม่โดน วิ่งมาเองนะ มาเองนะ ตายครับ อุ้ยบูย่าครับ ทุกคนโดดร่มดีไหม เล่น ออกแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ กระผมขอลาไปก่อนนะขอรับสวัสดีครับ บายบายทุกคน